สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ ไฮ แปดสิบแปด นะคะ วันนี้พิมจะพามาดูบ้านเดี่ยวที่โครงการเราขายอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณภายในตัวบ้านนะคะ ในเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวาของเราค่อนข้างกว้างมาก ตรงนี้ของเราสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง สอง คันเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้สามารถทานข้าวได้ แล้วก็สามารถออกมาทำแคมปิ้งได้นะคะ โดยที่ค่อนข้างกว้างมาก และยังเหลือพื้นที่ด้านข้างอีกนะคะ มาดูกัน ตรงนี้สามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะทุบพื้นปูนแล้วก็ปูเป็นหญ้าญี่ปุ่น หญ้าเอ่อสีเขียวๆสวยๆปลูกต้นไม้ตรงนี้ หรือว่าจะทำเป็นลานน้ำตกตรงนี้ก็สบายมาก เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพิมจะพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะคะ เข้ามาเลย อันนี้จะเป็นบริเวณห้องรับแขกนะคะ ทางโครงการของเราจะฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดเลยนะคะ มีแอร์หนึ่งตัว เก้าอี้เอาไว้นั่งจิบกาแฟนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาเอาไว้นั่งดูทีวีนะคะ เวลาเราพักผ่อน โซฟานิ่มมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดที่พิมพ์พูดถึงเนี่ยเราฟรีให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งลูกค้าที่แบ่งจ่าย หก เดือน วางดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ได้เฟอร์นิเจอร์ไปเลยทั้งหมดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนกันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ มีเตียง มีตู้เสื้อผ้านะคะ ผ้าม่านของเราก็ติดให้อย่างดีเลย แล้วก็มีแอร์ด้วยนะคะ อันนี้ต้องชี้แจงก่อนว่าเราติดแอร์ให้ทุกห้องเลยนะคะ แม้กระทั่งห้องรับแขกเราก็ยังมีแอร์ให้ปกติ มาดูห้องนอนที่สองกันค่ะ เราก็จะมีเตียงให้อีกนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำอยู่ด้านนี้เลยค่ะ จะมีประตูห้องน้ำนะคะ แต่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่ใช้รวมกับห้องนอนใหญ่นะคะ สามารถใช้รวมกันได้ ก็เท่ากับว่ามีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนหลักกันค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สาม ห้องนอนใหญ่เลยนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างมาก มีเตียง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีแอร์ ให้เหมือนทุกห้องเลย และอันนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ อ่า นี่คือภายในห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ของเราใหม่ทั้งหมดเลย ไป แล้วเดี๋ยวเราไปดู built-in ห้องครัวกันค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่นี่ค่อนข้างใหม่นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะ renovate แล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมดให้ลูกค้าเลย อ่ะ อันนี้ทางเข้าห้องครัวนะคะ ก็จะมีห้องน้ำแยกจากตัวห้องให้อีกหนึ่งห้องนะคะ มีห้องอาบน้ำ มีผ้าม่านปิดนะคะ แล้วก็มีชักโครกให้ใหม่มากนะคะ อ่า มาถึงตัวห้องครัวแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะฟรี built-in ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือใหม่มากๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่อยากจะ ทำครัวตรงนี้ จะทำ built-in ตรงนี้ใหม่เป็นติดเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดอากาศตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เลยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างมาก และยังมีพื้นที่ด้านหลังที่สามารถ เอาไว้ตากผ้าได้ด้วยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็ยังมีอยู่ ยังมีด้านข้างๆตรงนี้ด้วยนะคะ นี่พื้นที่กว้างรอบตัวบ้านเลยทีเดียวนะคะ หากท่านใดสนใจที่จะซื้อบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อทางพิมพ์ได้โดยตรงนะคะ เราบอกขายบ้านหลังนี้อยู่ที่ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท และยังมีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากยื่นกู้ธนาคารนะคะ สามารถผ่อนจ่ายได้กับเจ้าของโดยตรง โดยเป็นการแบ่งจ่ายจากโปรโมชั่นอยู่ที่วางเงินดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน และแบ่งจ่ายทำสัญญาถูกต้องตามกฎหมายกับเจ้าของบ้านได้ผ่อนจ่ายอีก หก เดือนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อพิมพ์ได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ